สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่แก๊ง Earth V ทู นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแก๊ง Earth V ทู ให้ด้วยละกันนะ วันนี้ก็อยู่เกม FC Online นะครับผมอันนี้ก็มาอยู่หน้าเพจ Facebook ของ EASports FC Online Thailand นะครับผม ผมเห็นมีไอ้นี่มาแคมเปญใหม่ แพ็คใหม่นั่นก็คือ ฉลองวันดี 8.8 แพ็คพิเศษสุดเทพจำไว้นะ สุดเทพนะครับ ก็จะมี สาม ราคานะ ก็มี สาม แพ็คอะมีทั้ง อ่า สามแปดแปด นะครับผม ศูนย์ ศูนย์ สามแสนแปดแปด ก็ประมาณ สี่พัน มีทอนนะ แล้วก็จะมี หนึ่งแปดแปด นะครับผมก็ สองพัน มีทอนนะครับผม แล้วก็เป็น แปดแปด นะครับผมก็ หนึ่งพัน บาทมีทอนเหมือนกัน แล้วก็มีสุ่มนะผม Lucky Egg นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มก่อนดีกว่าอันดับแรกนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 นะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะเลือกการ์ดไปเลย ก็ตามนั้นนะครับ มาผมมาเปิดให้ดูแล้วแล้วกันนะ มาเข้าหน้าเกมมา ก็ไม่ค่อยได้ลงแรงนะ โอเคครับผม ผมขอใบนี้ก่อนแล้วกัน เป็น lucky draw นะผมนะ มีจำกัดไหม สิบชิ้นอ่ะอุ้ย กี่ชิ้นก็ได้หรอ ร้อยชิ้นก็ได้ โอ้โห อันนี้จนพอดี ไม่เอา อย่าไปหาทำนะ มันจะเป็นหนึ่งถึงแปด สองถึงแปด โอ้โห ซึ่ง มา เอาแค่หอมปากหอมคอแล้วกันนะ หนึ่งแปด มีเสียว มีเสียวไหม คือได้หลายแพ็คอะมาครับผม เป็น Lucky Egg นะครับผม อันนี้ อันนี้ก่อนนะ มันจะมีเขาเรียกตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งยันแปดนะครับ ก็ถามว่าอันตรายไหม ผมว่าโคตรอันตรายนะ ก็ใครอยากลองเชิญครับ แต่ผมมาลองให้ดูแพ็คนึงแล้วกันนะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ มา lucky ก็ผมก็ได้เงินมาแล้วนะ เฮ้ย โอเคนะ แปดร้อยล้านนะ เฮ้ย คุ้มอยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ถ้าได้การเงินผมว่าคุ้มนะ ผมขอเคลียร์การเงิน เฮ้ย คุ้มอยู่นะ อืม ใครจะเปิดก็ขอให้ได้การเงินแล้วกัน ผมว่าก็ดีกว่าการ์ดอะ แต่ว่าอาจจะได้โด บี ที บี ก็ได้นะ เห็นเขาได้กันจังเลยนะครับ มา ผมขอเลือกใบนี้แล้วกันเป็น แปดจุดแปด นะครับผม ซึ่งมันมีการแหกด้วยนะ แล้วก็มีเงินอีก สิบ ล้านล้านนะ มูลค่านักเตะก็คือ หนึ่งร้อยสิบ เป็นขึ้นไปนะ แล้วก็ถ้าการันตีคือ เจ็ด ล้านล้านนะ หนึ่งแพ็คเท่านั้นจำกัด ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว คุณยังไม่กดไลค์ กดติดตามผมอีกหรอ อืม แค่นั้นแหละ แต่คุณได้แค่ดูแต่คุณไม่กดติดตามผมก็ นะ โอเคผมมา อยู่กับแพ็ค แปดจุดแปด นะครับผมนะ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มา ไอเอิร์ธคนนี้ เอิร์ธมือทอง ผมก็เคยเป็นมือทองมาก่อนนะ จริงก็เอ้า ก็คือไอแพ็คคือ สี่พัน คือลุ้นใบเดียวใช่ไหม โอเค มา ก็เนี่ย ปีที่ไม่อยากได้ที่สุดก็คือปีใส่สายฟ้า ยี่สิบสี่ อี พี ไม่น่าเอามาจริงๆแล้วอะ ทำไมมันอะไรนะผม เจ็ดรอบไปรอบ สอง สาม สี่ ปรับเรทปรับเรท ห้าครับผม ก็อันนี้นะครับผมเป็นการ์ด ปี ยี่สิบห้า ฮีโร่นะ ก็มีลุ้นฮาซานด้วยนะครับผมเป็น จี อาร์ ยู ก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งน่าจะเปิดยากอะ ซี ยู ด้วย ซี ยู ก็โดมีเหมือน แต่ ยี่สิบสี่ อี พี คือเป็นนักเตะที่ปีไม่ไหวอะ มันไม่ไหวอะ stat มัน stat มันโหดนะ แต่ว่าเล่นไปแม่งงองแงงอะ งองแงงกองแก๊งอะกระบงบงบงอะ ไปครับผม มา แค่กั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม ไฟใหญ่ครับผม จี อาร์ ยู ครับ อังกฤษครับผม ไม่ยี่สิบสี่ เวลูนี่ เวลูนี่ หรือเปล่าครับ โพสโคครับ แมนยูครับผม โพสโค สามพัน โพสโค อืม โอเค นอกได้ไหม ทำอะไรได้ไหม นั่นนะ โอเคครับผม เป็น ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เด็กแมนยูคนไหนสนใจทักหาผมได้นะ คือ โอเคครับผม มาไปต่อ มีอะไรอีกไหม แปดจุดแปด อ่ะในก็บวกเงินก็ประมาณหมื่นยี่สิบห้าล้านผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ กับอันนี้ไปเล่นไปเปิดกิจกรรมดีกว่า ยี่สิบเก้า โอเคครับผม ฝากกดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยละกันนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันที่ อี พี หน้าครับ